คุณตา คุณตา คุณตาอยู่ไหนคะ คุณตา คุณตา คุณตาอยู่ไหนคะ ตาอยู่นี่หลานเอ้ย ทำไมตะโกนจะเสียงดังหมดเลย สวัสดีค่ะคุณตา อ้าว คุณตามีอะไรอยู่ในมือคะ อ๋อ เป็นใบไม้แห่งความโชคดี ใครได้เจอสีใบก็โชคดีจะหลาน โอ้โห หมายความว่าคุณตาจะมีโชคเหรอคะ ใช่แล้วหลาน ตาจะมีโชค คุณตาจะมีโชค วรุตาดีใจด้วยล่ะค่ะ แต่ก่อนที่คุณตาจะมีโชค ถ้ามีโชคแล้วคุณตาอย่าเป็นแบบนี้นะคะ หมายความว่าอย่างไรจะหลาน ถ้ามีโชคแล้วอย่าเป็นแบบนี้ ก็มีคนเขาถูกลอตเตอรี่ สี่สิบสอง ล้านเต็มหมดภายในแค่สองปีเองค่ะคุณตา อ้าว เงินตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้น ทำไมใช้ไวนักล่ะ มันมีเหตุค่ะคุณตา มันมีเหตุ ไหนเล่าให้ตาฟังสิ แหมคุณตาวันนี้ใจร้อนจังไม่ชวนให้วรุตานั่งเลยนะคะ มา มานั่งซะก่อน ตาก็แค่อยากรู้เท่านั้นเอง ว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้น คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณตา มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ มีหมอดูก็มาทัก ว่าเขาจะถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตค่ะคุณตา เขาก็เลยพยายามซื้อลอตเตอรี่ตลอดเลยค่ะ แล้วซื้อลอตเตอรี่ที่เป็นชุดนะคะ ในหนึ่งชุดก็จะมีประมาณห้าใบค่ะ เขาก็ซื้อทุกงวดทุกงวดโดยที่หวังว่าจะถูกดังคำที่หมอดูทักเอาไว้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ หมอดูไม่ได้ทักคนเดียวนะคะ ทักถึงสองคนด้วยค่ะ ยิ่งทำให้เขามั่นใจมากๆเลยค่ะว่าต้องถูกลอตเตอรี่แน่นอน ก็เลยซื้อแบบหนักทุกงวดมาเลยค่ะ และแล้วเหตุการณ์นั้นก็มาถึงกับคุณตา เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แล้วเขาถูกรางวัลแจ็คพอตด้วยนะคะ ถูกรางวัลชุดด้วย แล้วก็ถูกรางวัลพิเศษด้วยค่ะ รวมทั้งหมดที่เขาได้นั่นก็คือ สี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ ถ้าเป็นตา ถูกแบบนี้ก็คงตื่นเต้นนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ผู้ชายคนนี้เขาก็นอนไม่หลับค่ะคุณตา เพราะว่านับจากนี้ไปนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้เงิน สี่สิบสอง ล้านบาทหายไปในสองปีเท่านั้นเองค่ะ วรุตาลืมบอกไปนิดหนึ่งนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขามีฐานะที่มีหนี้ ฐานะกิจการของเขาก็เริ่มมีปัญหาค่ะ เขาเริ่มมีหนี้นอกระบบ แล้วก็เขามีภรรยาและลูกสี่คนด้วยค่ะ ลูกทั้งสี่คนก็ยังเรียนหนังสืออยู่เลยค่ะคุณตา หลังจากที่เขาถูกลอตเตอรี่ เขาก็นำเงินนี่แหละค่ะคุณตาที่ได้มาก็เอาไปจ่ายหนี้หมดเลยค่ะ หนี้นอกระบบ แล้วก็เริ่มจะถอนเงินจากธนาคารเพื่อที่จะเอานำมาแจกให้กับคนที่เคยมีบุญคุณกับเขา แต่ตอนที่ไปถึงธนาคารนะสิคะคุณตา ธนาคารเห็นเงินในบัญชีก็ตาลุกวาวเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาหว่านล้อมเพื่อที่จะให้ทำประกันกับเขาก็เลยต้องยอมทำค่ะคุณตา เสียไปอีกห้าแสนค่ะ โอ้โห ตาเริ่มเห็นเขาแล้ว ว่าทำไมหมดไวเหลือเกิน และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็นำเงินมาซื้อทองแจกให้กับลูกน้องค่ะ คนละสองบาท สองบาท สองบาทค่ะคุณตา แล้วแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยล่ะค่ะ คนละล้าน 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 โอ้โห ใจดีมากๆเลยค่ะคุณตา แค่นี้ยังไม่พอนะคะ เขาก็รู้สึกสำนึกบุญคุณที่แม่ค้าขายลอตเตอรี่ให้เขาได้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ เขาก็เลยตอบแทนไปอีกสามแสน แต่ดวงไม่ดีค่ะคุณตา ไปให้คนขายลอตเตอรี่ผิดคน พอตัวจริงมาเขาก็ให้ไปอีกสองแสน แจกหนักแจกเต็มขนาดนี้ คงจะไม่เหลือแล้วล่ะล้านเอ่ยนั่นน่ะสิค่ะคุณตา แค่นี้ยังไม่พอนะคะ เขาก็นำเงินไปซื้อบ้านอีกค่ะ บ้านราคา สิบสอง ล้านพร้อมตกแต่งรวมกันแล้วเป็น สิบห้า ล้านบาทค่ะ แล้วจู่ๆเขาเพิ่งมาสำนึกได้ ตอนที่เงินเขาเหลือแค่ สี่ ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ จาก สี่สิบสอง ล้าน เหลือ สี่ ล้านบาท โอ้โห ช็อกซีนีม่าเลยค่ะคุณตา ตาแก่ฟังรายการจ่ายกับจ่าย แค่นี้ตาก็ช็อกแล้วละหลาน อืม เหนื่อยใจเหลือเกิน เงินเหลือแค่สี่ล้าน แล้วมาวันหนึ่งแม่ป่วยค่ะ พาแม่เข้าโรงพยาบาล เสียค่าใช้จ่ายไปอีกหนึ่งล้านค่ะ ตอนนี้เหลือเงินแค่สามล้านเลยค่ะคุณตา เงินที่เหลือนี้ก็ต้องไปจ่ายค่าบ้านที่ซื้อเอาไว้สิบห้าล้านค่ะคุณตา สุดท้ายบ้านก็ได้ผ่อนหมด เงินก็หมดเลยค่ะ เมื่อเงินหมด ปัญหาก็ตามมาค่ะคุณตา เพราะว่าลูกชายคนโตเขาเรียนในมหาลัยค่ะ แล้วพ่อไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ลูก ลูกต้อง drop การเรียนค่ะ ส่วนลูกอีกสามคนทางโรงเรียนเขาก็ไม่อนุญาตให้ลูกเรียนต่อเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าเทอม พ่อก็เลยไปขอร้องว่าจะผ่อนเป็นรายเดือนให้ โอ้โห ฟังแล้วเศร้ามากๆเลยค่ะ น่าเศร้า น่าเศร้าเหลือเกิน เมื่อเงินหมด แต่ชีวิตต้องดำเนินต่อ สุดท้ายเขาก็กลับไปเป็นหนี้เงินนอกระบบเหมือนเดิมค่ะคุณตา แล้วบ้านที่ราคา สิบห้า ล้านนี้นะคะ เขาก็ประกาศขายค่ะ แต่ขายในราคา สิบจุดห้า ล้านเท่านั้นเอง ไม่ใช่ สิบห้า ล้านบาทที่เขาซื้อมานะคะ เรื่องนี้ก็พอที่จะบอกได้ว่า ก็เหมือนกับสามล้อถูกหวย ได้มาไว้ ไปไว ขาดความรู้ทางด้านการเงิน เหตุการณ์มันจึงเป็นแบบนี้ สุดท้ายสิ่งที่เขาบอกนะคะคุณตาว่าที่เขาเสียใจมากที่สุดนั่นก็คือ เงินเมื่อได้มา เขากลับไม่เคยคิดถึงลูกทั้งสี่คนของเขาเลยค่ะ เขาคิดถึงคนอื่นที่ไม่ใช่ภายในครอบครัวเป็นอันดับแรก เขาคิดถึงแม่ค้าคนขายลอตเตอรี่ คิดถึงเพื่อนที่เดือดร้อน คิดถึงลูกน้อง คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงใครต่อใครทั้งหมดยกเว้นลูกและครอบครัวของตัวเองค่ะ น่าเศร้าจริงๆเลยค่ะ เขาคิดว่าเงินมันเยอะมาก คงจะไม่มีวันหมด แต่ลืมไปว่าเงินถึงมันจะเยอะขนาดไหน ถ้าเรามีแต่ใช้กับใช้ มันก็หมดลงไปสักวัน จากเหตุการณ์แบบนี้หลานคงจะรู้แล้วนะ ว่าถ้าหลานถูกลอตเตอรี่หลานจะต้องจัดการกับเงินของหลานอย่างไร วรุตาก็จะนำเงินประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านค่ะคุณตา จะนำเงินนี้นะคะไปซื้อกองทุนค่ะ เพื่อที่จะเอาเงินปันผลมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนอีก สอง ล้านวรุตาต้องเอาไปใช้หนี้ค่ะ แล้วก็อีก หนึ่ง ล้านวรุตาจะเก็บเงินไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ แล้วก็อีก สาม ล้านวรุตาจะไปซื้อประกันสุขภาพประกันที่จะป้องกันความเสี่ยงของเราค่ะ ส่วนอีก สอง ล้านจะเอาไว้ใช้แจกพ่อแจกแม่แจกแม่คะ หรือไว้ใช้ตามบุญตามกุศลด้วยค่ะคุณตา แค่นี้เงิน สี่สิบสอง ล้านของวรุตาก็ส่วนใหญ่ก็ยังมีอยู่ครบ ลูกก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการเรียนอีกต่อไปค่ะคุณตา สุดยอดเลยหลานตาเก่งมากๆเลย ขอบคุณค่ะคุณตาวรุตาก็เรียนรู้มาจากคุณตานี่แหละค่ะ ถ้าไม่ได้คุณตาช่วยสอนวรุตาก็คงจะไม่มีความรู้เรื่องเงินเลยล่ะค่ะ นั่นแหละหลานเอ้ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ เพราะว่าเขาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ถ้าหอนสอนใจให้กับเศรษฐีใหม่ทุกๆคนต้องพึงระวังไว้ คุณตาอยากเดินเล่นหรือยังคะ ไปกันดีไหมคะคุณตา ไปเถอะหลานตาอยากเดินพอดีเลย ไปกันเถอะ